สวัสดีค่ะ ตวงสวิกานะคะ ปัจจุบันค่ะ ตวงก็เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็แอร์โฮสเตสด้วยนะคะ และด้วยหน้าที่การงานของตวงค่ะ บางครั้งทำให้ตวงเนี่ยกินไม่เป็นเวลานอนก็ไม่เป็นเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ตวงบินค่ะ ก็จะปรับตัวบางครั้งเนี่ยค่อนข้างยากหน่อย ก็เลยเลือกที่จะทานอาหารเสริมนะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของผิวของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยแบบร่างกายไม่ไหวหรือผิวไม่ดีเนี่ยมันมีผลกระทบต่องานของตัวแน่ๆเลยอะค่ะ หลายคนนะคะเขาก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของตวงค่ะ จนมีคนนะคะมาแนะนำให้ตวงได้รู้จักกับตัวนี้เลยค่ะ นี่ Bio Vita ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของ superfood นะคะถึง 27 ชนิดด้วยกัน ทั้งจากประเทศฝรั่งเศส เกาหลี และก็ญี่ปุ่น เป็นวิตามินธรรมชาติที่มันรักมากจริงๆค่ะ
ไหนจะต้องผิวสวย ไหนจะต้องภูมิคุ้มกันแข็งแรง โอ้โห เปลืองเงินมากค่ะ Bio Vita เป็น booster ผิวออร่าคูณ 10 ค่ะ ปังจากภายใน 7 วันท้าพิสูจน์เลย ผิวออร่าหน้าใส สิวหาย boost ผิวกู้ผิวโทรมได้ผลจริงค่ะ เป็นวีแกนแคปซูลจากพืช ไม่ผสมแป้ง น้ำตาล ทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ น่ากลัวกว่าติดโควิดก็คือลองโควิดค่ะ หายป่วยแล้วแต่ร่างกายไม่เหมือนเดิม แพทย์นะคะจึงแนะนำให้ทานทั้งวิตามินรวม วิตามิน B รวม วิตามิน C 3,000 มิลลิกรัม วิตามิน D 5,000 ถึง 10,000 IU ซิงค์ 50 ไมโครกรัม ซึ่งใน Bio Vita นี้มีครบจบในกระปุกเดียวเลยล่ะค่ะ
ก็มีหลายคนนะคะแอบถามมาค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะตัว Bio Vita ตัวนี้นะคะ ใครที่ทานได้บ้าง เอาเป็นว่าตั้งแต่วัยเด็กนะคะเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของสมองก็ความจำในการพัฒนาการด้วยนะคะ ส่วนวัยรุ่นค่ะก็ไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงความสดใสนั่นเอง และสำหรับวัยทำงานแบบตวงนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงสดชื่นมากขึ้น ใครที่ทำงานเยอะนอนน้อยนะคะ ก็จะช่วยให้เราไม่อ่อนเพลียด้วยค่ะ และสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เขาก็ยังช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ ยับยั้งไวรัสทำให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถทานได้นะคะกับตัวนี้ค่ะ ได้ทั้ง booster ผิวออร่าแบบคูณ 10 booster ภูมิคุ้มกันร่างกายสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยง่ายนะคะ มาบอกรักตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ กับ Bio Vita ตัวนี้ค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ